ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อฮอด ฮ้อนจนอยากตาย นุ่งเสื้อเท่าไรสั้นตอนมาแล้วมันเย็น ก็สวัสดี ฮอดพอดีเนาะ 11 โมงพอดีพี่น้องเอ้ย วิเด้ย แล้วเด้อ โอ้ย ผู้ใดคือหล่อแท้นะ ผู้ใดนั่นนะ โอ้ย คือหล่อ พี่หยังนี่นะ มาเบิ่งหน่อยแม่ ไผมานี่ โอ้ย คือหล่อแท้กว่า นอนตื่นมากันยังหล่อ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา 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 โอ้ย สวัสดี มาจื่อกันแล้วบ่
กันละมาตั้งแต่ในบ้าน
นอนแต่เหิง
อ่ะ สวัสดี
ให้ไปเบิ่งหน่อยไหม อีหยังนั่นน่ะ เจ๊กได้อีหยังมานั่นน่ะ เบิ่งหน่อยไหม หุ่น แนวหูหิว โอ้ย เที่ยวอัน เอา
มันบ่มีเตา บ่ได้เตา บ่มีปลา แต่ได้เตา
มันบ่ดูด
มันบ่ดูด สั่งเท่
ซื้อมาให้อยู่ <laughs> เพิ่นบ่คุ้น เพิ่นบ่คุ้น อุ้มลูกผูกหมาพี่น้องเอ้ย กิน กิน กิน
ล้างไข่ มาเนี่ย เอาหอมเนี่ย
เอาหอมแน่ลูก เอาหอม
เอาบ่เงินนี่ เอาบ่เงิน
โอ้ เดี๋ยวเนี่ย
มันก็บ่จื่อข่อยทำมาหรอก ฮะ
จักหน่อย
คิดว่า
บ่จื่อ
จักหน่อย จักหน่อยก็อันนั้นดอก เธอใส่บอก ไปเอา เอามาหน่อย เอามาหน่อยไป
เป็นว่าสิย่าน
ไป ไป ให้อุ้มมาไป นี่
อันไหนไหม
แม่ให้เป็นตะแพะนี่แกก็บ่ละ
อันไหนไหม
ไปเอามันไป
โอ้ย คนน่ะใหญ่จนเทินเลย
ไป ไปอุ้มมาไป
เอ้ย จูงแม่ไปเอา เอาเบิ่งนี่ เอาเบิ่งของฝากก่อน เบิ่งของฝากก็ได้อีหยังนี่
ไปปั่นข้าวหน้าไปพ่อว่าจะไปเล่นกับหมู่ บืนคัตนะ
นั่นน่ะ มันไปเยี่ยวบ่นะ
เออ เออ สิป้าเอาจังได๋มันสิเบิ่งเร็ว สิป้ามันสิบ่ว่า
<laughs>
เออ
แขวน่ะแหลมแต่เด้อเธอ <laughs> วันนี้ ไอ้เลย เฮ้ย คือจะจำข้อคักแท้เฮ้ย เป็นผู้บ่าวแล้ว ผู้ใดคิดฮอดวินวินเนาะ
นั่น โอ้ย อุ้มแล้วแม่
โอ้ย จะเบิ่งมื้อนี้เบิดมื้อแล้วบัดนี้ อ่ะ ใส่เกิบพอ ใส่เกิบก่อนลูกมา
โอ้ย แพงบ่
ลูกเนาะ
บักคำแพงบ่
เนาะ ไม่เห็นน้องแห้งเลยบ่เด้อ แม่นบ่
มันก็ฮีฮอกฮีฮอนมาสุดทาง โอ้ย โหน
มันหักอาวินนะนี่นะ
โอ้ย
มันหักอาวิน
เอ้ย เอ้ย บายน้องเลยก่อนลูกเด้อ เด้อ
กินหิว
ฮะ เมื่อกี้น้องกินนม
กินนมคือกันอีก
ไผกินเก่งกว่ากัน ไผกินเก่งกว่ากัน
แป้งดิ มาเองสิเฮ้ย
โอ้ย มาดูของฝากได้อะไร โอ้ย เฮ้ย กบ มัน
บ่ตาย
ไปโจะออกมาดู ไปโจะออกมาก่อน ปลาเค็งนั่นแหละ มันตายเลยปะ
เออ
ปลาเค็งเนี่ย
โอ้ย มาแล้วก็บ่ม่มปิ้งไก่ใหญ่อีกเลย มานะปงแล้วต้องซื้อปิ้งไก่ โอ้ย เบิดมื้อแล้วคันนี้เนาะ เนาะ วิน โอ้ย โอ้ย ใครแต่มันบ่มีมัด อาบน้ำ อาบน้ำให้
บักวินน่ะบ่
น่ะ น่ะ นั่นกินนม
12
เออ กินนม งามก็กินนม คือ งามก็กินไส้เต้า
บ้านสิเว้าบ่เล่นบ้านนี่บูนกัตนาเฮ็ดตูดขึ้นตูดลงบ่
น่ะ น่ะ เอา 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 แล้วถอย
ไปหน้าแม่พ่องเนี่ย
เออ
แล้วเหรอบ่ ใช่ไหมพ่องแล้วล่ะ
แล้วล่ะ
บ่ได้ข่าวหลายบ่ปีนี้
ได้ 140
โอ้ เฮาสิขังใส่ไหนกบนี่
บ่ได้หักขาได้กบนี่
เอาไว้กินเฮิง มันต้องขุดคุ้ม ขุดคุ้มฝัง โอ้ย อันขังไว้
ขุดอีหยังอยู่ หักขาลูกแม่ เราบ่มีหม่องขัง
มี
อันนั้นเด้ อันนั้นก็มีอีก หม้อเขาก็มีอีก
คอย
เออ เออ พอ เออ
โอ้
กล้องมันใช้ใช่ไหม
ซื้อผักซื้อหญ้าซื้อมาแต่บ้านเด้อ ระวังเหยียบ เอ้า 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 โอ้ มันอย่าแออัดแม่ อย่ามันตาย
จะเอาให้จักโต
11 12 โต โอ้ย เอามา เขาว่าเอามาขังไว้แล้วไว้กินเทื่อละอันนั้น สิเฮ็ดแห้งมันก็บ่แซ่บ กบนะ คันว่าเฮาขังอันนี้นี่ เฮาขุดทั้งเทิงหัวนี่ก็ได้ บ่ได้เฮ็ดใหญ่ หายใหญ่บ่
โอ้ย
โอ้ย
แม่นว่ามัน
มันกระต่ายแต่ว่า มันก็ได้อยู่ เฮาเอาดินใส่แล้วก็เอาผักขะแยงใส่แล้วก็
มีทุกอย่างซื้อมานี่ ทั้งปลาแดก หมากพริก หมากพริก แล้วก็เครื่อง โอ้ย หมากนาว หมากเล่น อันนี้
แล้วอะไรวิน เบิ่งน้องนะแม่
แตงนั่น เอาสิ
ให้ไปตำกันปะ
ตำแตงกินกับ
ตำแตง ฮอดบ้านอัดข้าวนะก็ได้มาน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
เอามามา
มันหนัก บอกว่าทีแรกว่าให้เอาไปเอาแล้วไปฝากลงมาก่อน
ตอนนี้กับกลุ่มแม่ แม่ มานี่ เฮ้ย
เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ครับ
ของฝากกุ้งยังมาให้แม่กินเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ปีใหม่ปีเหมือนเด้อ
ของฝากจาก FC จังว่าถ้าเอากุ้งเพิ่นมาฮอดหมู่บ้าน
แล้วก็ถ้าเอากุ้งให้มันมาสา
กินข้าวแล้วซะ
ยัง
ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กิน
ยังถาม
ป๊าด มันก็บ่กินก่อนนะ แล้วก็เพาะขึ้น โอ้ย
เอา โอ้ย ของมานั่นได้นี่
โอ้ย
ว่าสิเอามาเป็น
ไปซีมาแล้วพัดเอามา
ไปซีสองกระสอบ มันก็เลยกินสิมาซีเขาอีแม่อยู่ดิ
มามันหนัก เอามาอย่างมันหนัก
บอกว่าที่แรกว่าให้เพิ่นเอาไปฝากลงมาก่อน
กินมื้อแรก มันหอม
ข้าวอันนี้อย่าเหี่ยวไปทั่วทีปเด้อ
วิน วิน
ไปอุ้มเอาแม่พ่อ
ไว้อุ้มเอา อุ้มเอา
ย่าน
อุ้มเอา พ่อเพิ่นสิบ่ให้โอ้ย มาสะอาดตาย
หายดอก คันมันมีมัด
บ่มี
อุ้ม อุ้ม มาค้ำอุ้ม อุ้มได้บ่
เอาไว้ไว้ อุ้มเอา
อุ้ม
ไอวิน ไอวินเอ้ย ไอวิน
เป็นหวัดบ่ทันเซาบ่นั่นน่ะ
ยัง ว่านเขาก็เอาน้ำมันให้กิน
อาวิน แนม
โอ้ บักหลาได้เสื้องาม
ซักเลยได้นี่แม่
เอามันคือออกมาอันนี้นะ
โอ้ บักหลาได้ชุดหล่อเฮ้ย
บ่ได้ตายบ่นี่ นี่ อันนี้กบ
ลองดิ
โอ้ย ตายนะ อยู่ได้เขียดนะ
ซักเรียบร้อยแล้ว
ใส่ผ้าใส่ลูกอื้อจะใส่นี่มันเปียกไม่ตากก่อน ตากก่อน
ใช้เผาเบิ่งดู เออ โอ้
ไปหลักซาวดู ไปหลักซาวดู ไปหลักซาวดู
เฮากระตื่น
พี่บักหลามาเจ้ามาอยู่พี่ลูกเอาไว้นี่
คือสิขี้ดื้อขนาดเนาะ
เลิกเบิ่งที่ของมัน
ใส่รถบักหำอยู่ไส ใส่เอารถมาให้เบิ่งเลยนะ
พุ่นพุ่นพุ่น ตารางเตียงพุ่น
ใส่รถ
นั่นนั่นนั่น
เอารถมาให้เอาเบิ่งแหน่
พุ่นพุ่น พี่
ใส่รถนะ
เออ เออ นี่แต่อี อี
แม่มันเป็น มันคือคำหากับปากยากแต่
เอา แม่ เฮ้ย เจ็บแล้วนี่
ตึงตึงลุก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 
เอาให้แน่ ไปเอาให้แน่ โอ้ย แน่ว่าสิแกะเสื้อ โอ้ย ได้หยังนะ
โอ้ ของเล่นลายอะลี
ของเล่นลายโห ของเล่นลาย เอาสำรวจเท่า อันนี้ก็สำรวจ
ซ้ำมันสิย่างมาที่ผม โอ้ย ให้เล่นกับน้องเด้อพอเด้อ
อย่างเงียวเด้อ
เล่นกับน้องเด้อ
หาเตรียมผ้ามาไล่เช็ดรถจ้ะ ไปหาตำหมักแตงกิน
แตง
โอ้ย ไปเอากบไปค้างก่อน
เอาปลาไป ปลาเข็งตายเบิด
มือเคี้ยวลุ่มลึกล้างมือ
ปลาเข็งหันตายเบิดบ่
โย่
มีแต่กบหาได้นะแม่ ได้มื้อละ 15 โต เขียดเจ้าก็เอามาบ่ ตัวใดตายก็เอาไว้เฮ็ดมื้อใด
อยู่เฮ็ดเนาะที่ละลูก เออ เออ น้องเด้อพอเด้อ
เพิ่นเอามา 10 โตพี่น้อง
ไปแม่เราไปซอยกัน
ข่อยว่าหักขาเฮ้ย มันหักขามันก็ได้อยู่เฮิง
มันบ่ตายดอก เฮาถ่ายน้ำ
บ่ตายดอก อีแม่ลาวถ่ายน้ำมันเอาหักหัก
จับ
สิตำแตงพี่น้องกินกับปิ้งไก่หน้าปง
บ่หมกปิ้งไก่หน้าปง ปื้อปิ้งไก่
คันว่าสิมาเฮ็ดเองกะ มันก็เมื่อย มางุ่มเฮ็ดกับข้าว ตำแตง
จังเฮ็ด
มื้อแลงจังเฮ็ด สิมาเขานี่แหละพี่น้องได้เขามา <laughs> วันนี้ว่าคือพอลงไปเฮ็ดหลาย โอ้ มันเอาลงมาเนี่ย
ว่าไปเลยดึงออกมาบางพี่น้องเอ้ยแม่นเขาเลย 3 เม็ดพอดีป่ะ
ใส่สามอัน
ใส่กระเทียม กระเทียม
นี่ใส่กระเทียม นี่กระเทียม
กระเทียม
แม่กระเทียมบ่มีบ่
อยู่ในอะเด้ ในกระถุงในอะนะ
อยู่ในเอามา
คอกไม้นะ
อยู่ในคอก วิ่งอยู่ในคอกที่เราเฮ็ด
ใช้ห้องเด้ ข้างนอกเด้ โอ้แรงตายแล้ว
หายใจอยากได้จะเอาไว้ไหมแม่ เห็นบ่แม่
โอ๊ย เมื่อยนั่งรถ 2-3 ชั่วโมง
นี่ใหญ่เด้ท่านแม่
ทางกา ทางเข้ามามันแห้ง ก็เป็นหลุมเป็นบ่อโพดโพอยู่ สิบ่มีหาทางเลยนี่มันทาง
ทางนะ อันนี้ร้อยเรียกทางเลยโป่งมานะ
น้ำปลา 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 เป็นนัว น้ำตาล
น้ำตาล
เป็นนัวน้อย
น้ำตาลนี่อ่อนแล้วผ่า
เจ้าน้ำตาล ตาลคือบ่หวาน น้ำตาลไม่หวานเลย
โชว์ ไล่ดูแม่ มันกระตากนี่
ไก่เนาะ มันออกยากกันไข่หั่งท้องหั่งกันกันไข่ดูสิ มันเป็นกระพะหัน ไก่เจ็ดตัวยังจะหน่อยสามตัวบักวิ่งไหลแต่ละมื้อตายยังไก่สามตัวกับลูกไก่ไม่ดำค่ะ อันนี้เด็กมาได้
โอ้ บึ้ง บึ้ง เฮ็ดให้ซองห้างนี้ก็ยากไข่ห้างเดียว จักได้มีแต่แป้งนัวกรุงเทพฯ เลี้ยงไก่แต่ว่ากินไก่ทับปง
บ่มีเงินดอก ซื้ออันเดียวยังบ่มีเนาะ นี่งาม เลี้ยงกันได้คือจะตาย เป็นบ้า
กะสมราคาเนาะแม่ ขนาดซื้อยังบ่ได้นอน
โอ้ย เนี่ยนี่ล่ะ โอ้ ถูกบอกอ้าว
เอ้า โอ้ย ว่าแม่นขี้เหล้า
สิแม่นพ่อ จังซี่แล้วพ่อเสียทหารหมอลำอยู่กรุงเทพฯนั่น
ที่ผม
อ๋อ จ่างขาออกอ่ะ
มาพี่มาถูก มาถูกป้าลุงพี่ไว้ มาถูกจับป้าลุงเอาไว้เนี่ย
พี่มานั่งนำเอาไว้
มา มาไว้เนี่ย
มานั่งนำเอาไว้
เบิ่งแม่สิป้อน เออ แม่ป้อน เบิ่ง เบิ่งแม่ป้อน
มาพี่น้องเอ้ย กินข้าว กินข้าว กินข้าวจ้า เนาะ วินวิน กินข้าวนำวินวินเด้อ
อยากเห็นเต้นเด้ เต้นให้เบิ่งแน่นะ
เอาเชิญเอาละอ่ะ
ของเล่นของหลายแต่ว่า
เนี่ย เนี่ย
จกมาครับ
ไว้ใจหมอลำอีหลี
ไว้เป็นมาจกฟ้า
โอ้ กินหากันกินข้าวน้ำนี่แล้วบ่
คือขึ้นข้าว คือข้าวสารไว้เนี่ย
โอ้ เหนียวเด้อ ข้าวเก่านะ
ข้าวเก่า
นี่
ใช้น้องไปใช้
เอาน้องมาไปเบิ่งดูก่อน
น้องไปใช้ล่ะ
เนี่ย น้องไปใช้ล่ะ นะ เอิ้นหา เอิ้นหา
เห็นบ่ เฮ้ย มันจะไปเยี่ยว มันไปเยี่ยวบ้านมัน
แม่คือยังเว้าเป็นลูกหันค่ายคำปากยากแต่ มันนำพ่อมัน
ตัดผมมาเมื่อเช้า แม่ไปนะ แม่พาบักวิ่งไปตัดผมแล้วผมมันหนัก
หมุนยังนะ
อะไรวะ แม่เขาก็เลยบอกข่อยว่า เราบ่มีคนเหมือนเขาอะ เราสั่งสิลงไปหนึ่งอายุ ก็เลยบอกว่าลงมาเขา
มาก็ส่งค่ารถนะ โทรไปแล้วเดี๋ยวเงินจะมาไกลแต่แบ่ง 4,000 จะออกรถ ได้ว่าบ่มีมันน่ะ ไปส่งเงินอีเสือต่อยาอีแม่กูเดือนกูเดือนนะ
เต้นเต้น
โอ้
เพิ่นชอบกินนมกินเขากิน หากินก็มีกิน
แม่นบ่
มันนมสามกล่อง
เอาแล้วมันกิน มันยังกินนมส่งบ่เนี่ย
ที่ได้เบิดหาแกนมันกิน มันคือมันเบื่อ มันกินมื้อหนึ่งสามกล่อง
เอามันคือบ่กินวะ
เออ มันก็บ่กิน มันรสกินมัน
ตั้งลงเด้อ
เออ เดี๋ยวพอเด้อ
สุดเจ๋ง
ไปเบิ่งท่าเต้น โอ้ ท่าเต้นนะนะ
คักนะ เดี๋ยวพอมะม่วงเยอะเบิดแล้วเหรอ แม่ แม่ มะม่วงพอ
มองมาไปได้ก็ยังบ่เว้าอยู่พี่น้องเอ้ย
ของอ่ะ
เดี๋ยวเอากบและฟาดปาก
ทำเป็นบ่าวเลยได ลูกเขาน้อยๆหนึ่งฮอดปีเว้าเป็นเป็น
เว้าบ่ได้เป็น
เฮ็ดจังได๋ดี ว่ามันเว้าเองนี่แหละ
มันเว้าเอง
มันรู้จักความเบิด แต่มันยังบ่ทันละเว้า
มันใส่ได้เบิดเลย
พ่อกับแม่เพิ่นบ่ถามบ่ คือบ่บอกจักเทื่อ
คันว่าเด็กน้อยอันบ่เล่นโทรศัพท์ยังว่านะ มันเว้านำโทรศัพท์กับ
โทรศัพท์มันจะกลางคืนบ่
เรื่องจะกลางคืนเรื่องแม่เขาเรียกมันก็ซักออกกินนมกันหน่อยกลางเว็นไปเบิ่ง
เล่นนะนะกลางเว็น
เบิ่งแงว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 เบิ่งเบิ่งมาเรียกกันเนาะ มาโมม มาโมมค่ะ
อยู่บ้านก่อนจะฮอดบ้านเที่ยวเจ้านะ ยังบ่ทันแล้วเขาทงแบบง่ายมันโหดเนาะ
จอดเหี่ยวนะ บ้านยังบ้านนา นั่นจะหมองนั่นแหละเนาะ
ไม่บ้านเนี่ยนักอีสายช่องนั่นไปแหละ
ใช้มาแล้ว นี่ก็แค่หลายวัน
อีกช่างร้อยจุดละ
ไปเที่ยว
ปีนี้ถือว่าเขาเจ้าแล้วไว้เนาะ ลงมาปีก่อน
แก่มาให้น้อง
ซ้ำนี้ยังบ่แล้ว
เจ้าเขาจะมาให้
มาอีเสื้อเอง ปั่นขึ้น
โอ้ย
โอ้ย
ตก
ตก ลงมาเลยนี่
ตก
ตายแล้วบัดนี้
เจ้าอย่าเฮ็ดเท่นะ ถ้าเอา เบิ่งแหน่ดีนะ อีนั่นโหลดบ่ไหลเมื่อกี้
แม่บ่ได้เห็น นี่นี่
เพิ่นอยากเท่
น้ำก็ขึ้นเด้อ มันนี่ขึ้นเด้อ นะ โอ้ย ทีมมันจะกินดินอะไรแล้วนะ
ทีมพอทีมบุกทีมทีมมาอันนั้นแม่เปีย
พี่มาเอาใหม่ มาเอาใหม่ มาไว้ พาน้องเต้นดู พาน้องเต้น
เอิ้นมา อ่ะ อ่ะ เอิ้นอะไร เอิ้นมาน่ะ
เป็นเบิด
มา มา มาถ่ายคลิปกับเอาหน่อยไว้ นี่
โอ้ย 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 เอามันมา หยุด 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 ไปหานอนไปบ่เมื่อย
เดี๋ยวข้อยสิเอาไว้ให้เจ้าได้วิน เจ้าสิเอาบ่
อย่า
เว้นเอาเอา น้องก็ยามาลูก เอาหมอพอ
เออ แปลก หมาตัวนี้ก็กิน
ถ้าเรากินเป็น
หมาตัวนี้ก็กินยากแต่
กินยาก
เอาไปกินขาให้เป็นเสียงบ่เบิดจักเทื่อ
ปูปู
โอ้โห
ปูคักบ่
หลานอีนี่
ม่วนบ่เลย
ใหญ่เจ้าน้อยกับแม่ใหญ่มึงสิพาออกงานได้ยินบ่ ใหญ่เต้นบัดนี้โอ้ย
ตาย เห็นเขาแล่นหลังแล้วเขายังหายไป
คนขี้ดื้อ เขาเห็นอยู่ว่าเอาไปเอาว่าวมาแต่ไส หัวสะอิดสะอ้อน
หัวแอกแอก
เออ
อ้าว กินข้าวบ่เฮ้ย
เอาเข่าใส่น้ำนะ เอาบ่เข่านี่ เอาเข่ามา
อย่าหาเลย
แม่ตะกี้จะเอาคนมาแนวว่าเอามาดอกไม้หนังที่เสียเงิน
เอาหาไก่ป่ะ
บ้านเนี่ยมันนอกแต่น้องหยัง
แต่รู้เจ้าบ่เอา
บ่เอาดอกนี่ยัง มันบ่มีเวียกมีงานอิหยังอยู่ บ่บินมันก็ได้มือใหญ่ เสียงเบิ่งจ่อยแล้วสิหาละเมื่อสิชื่อ มีเวียกมีงานหยัง
โอ้ย
ได้เนาะ
โอ้ย โดนมันกระดูกกระเดี่ยวพี่น้องเอ้ย พอแล้วก็หาพักผ่อนซะก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ สวัสดีครับ ตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง สวัสดีจ้า